ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้าและรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด เก้า กับ เจ็ด เจาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม และ เจ็ดแปด ชุดสามตัว ห้า เก้า เจ็ด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ